สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆนะอ่าที่ติดตามช่อง GAMEMAN Channel นะครับผมมาอย่างยาวนานนับร้อยกว่าปีนะครับผมอ่าก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าผมเข้ามาทำอะไรในเกม อาร์ โอ วี นะครับผมก็คือว่านะมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะ inbox มาหาผมนะบอกว่าอ่าพี่พี่เล่น อาร์ โอ วี เป็นไหมครับ ช่วยทำให้ผมดูหน่อยนะอ่าผมก็เลยว่าอ่ะในเมื่อคุณผู้ชมขอมานะ ผมก็จะอ่าลองเล่นให้ดูครับผมอ่าต้องบอกว่า โอ วี นี่ผมก็ก็เล่นอยู่นะ แต่ว่าผมก็อาจจะเล่นเป็นบางเวลานะครับผมที่ว่างจริงๆนะอ่าก็สำหรับนะ อาร์ โอ วี มีการอัปเดต patch ใหม่ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าอ่า patch ใหม่มาตัวละครอัปเดตมาใหม่นะอ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวมูราดนะครับผมอ่าเจ้าตัวมูราดนะนี่เจ้าตัวมูราดอยู่ไหนนี่ครับผมโอ้โหต้องบอกผมไม่ได้จับมูราดนี่มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะโอ้โหปรับใหม่มายังไงไม่รู้นะครับผมอ่าแต่ผมมีวิธีนะ ถ้าใครยังไม่มีมูราดนะ ผมมีวิธีเลยอ่าผมมีวิธีที่คุ้มนะโคตรจะคุ้มผมบอกเลยคุ้มสุดๆต้องวิธีนี้เลยครับผมอ่าต้องนี่เลยครับผมเข้าไปเติมเกมนะ ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับผมอ่าทำไมต้องเป็น The Hunt Shop เหรอครับผมอ่าก็สำหรับบางครั้งนะ ผมอยากจะเติมเกมสักสองสามล้านเนี่ยนะครับผมผมก็ต้องหาร้านที่เติมแล้วคุ้มใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วผมก็ได้เจอนะ The Hunt Shop นะ ถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนครับผมอ่าแล้วครับผมและที่สำคัญนะครับผมทางร้านนะมีการจดทะเบียนนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับผมหมดปัญหาเรื่องการ refund นะครับผมมาแล้วก็แอดมินนี่บริการแบบโอ้โหเยี่ยมเลยครับผมนี่ยกนิ้วเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะบริการอย่างแบบบริการเหมือนเราเป็นลูกเลยครับผมโอ้โหอ่าแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมเข้าไปที่ใต้คลิปนะอ่าก็อย่าลืมนะครับผม The Hunt Shop นะ เติมถูกบริการดีไม่มี refund นะที่สำคัญนะโคตรเร็วครับผมไม่ต้องรอนานนะครับผมโอ้โหเติมปุ๊บนี่แป๊บเดียวครับผมอ่าก็อย่าลืมนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เข้าไปเติมนะครับผมก็แจ้งแอดมินนะครับผมว่าเป็นคุณผู้ชมที่มาจากช่องเรานะอ่าทางร้านเขาจะได้สนับสนุนค่าขนมช่องเรานะครับผม <laughs> ผมฝากด้วยนะครับผมก็ let's go ไป เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะ นี่ครับผมมูราดนะ ผมจะเล่นมูราดนะใน rank นะ โอ้โห rank อยู่ rank ไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เล่นนานไปหน่อยครับผม อ่า นี่ <laughs> โอ้โหล่วงมาสักไกลนะ ก็ไม่ว่านะ ผมจะบอกเลย ผมจะเล่นแบบเลือกแบบ ผมจะกดเลยนะ ไม่ว่าผมจะได้ตำแหน่งอะไรนะวันนี้นะ ผมก็จะเล่นเจ้าตัวมูราดอ่า มาดูนะว่าเจ้าตัวมูราดผมน่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะ เพื่อนจะชมหรือว่าเพื่อนจะด่านะครับผม อ่า ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เล่นมูราดมานานมากเลยนะครับผม <laughs> ก็หลายปีอยู่นะ เป็นเวลาน่าจะสองสามร้อยปีแล้วนะที่ผมไม่ได้เล่นมูราดนะครับผม อืม อ่า มาดูนะเพื่อนจะว่าไงนะแล้วกัน
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อ้าวมาแล้วครับผม อ่า มาเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกตัวนะผมจะขอเพื่อนก่อนนะ
คุณเป็นฝ่ายเลือก
โปรดช่วยเลือกที มูราดเพื่อน ไม่เล่นป่านะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไปเล่น dark นะเพื่อน โอ้โหจะได้เลือกมันเนี่ย หรือว่าจะมีคนเอาไปเล่นก่อนนะ มีโอกาสนะครับผม อ้าว เข้าทางครับอย่างนี้ เราก็จะได้เล่นมูราดนะ
คุณเลือกแล้ว
อาจจะดูน่าจะเป็นมูราดเลนไหนนะ โอเค เลือกไปก่อนเลย แล้วก็ล็อกไปเลยครับผม แต่มูราดเอาเป็น flicker แล้วกันครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ่า แล้วก็บอกเพื่อนไปครับผม เดี๋ยวฉันเล่นตำแหน่งที่ว่างเองเพื่อนๆอ่ามาแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
โอ้โห สองตัวละครอัพใหม่นะ ทั้งเฮเลนทั้งมูราดนะครับผมที่ปรับมาใหม่นะ อ่า ไม่ใช่ปรับมาใหม่ครับ เฮเลนน่าจะเป็นตัวใหม่เลยก็ว่าได้ อ่า มาดูเกมนี้จะดุเดือดขนาดไหนเดี๋ยวผมขอปรับเซตแป๊บนึงนะ นี่เขาใช้เซตอะไรกันนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไปตรงที่แนะนำแล้วกัน เอ่อ มูราดผมก็จะใช้นี่เลย full damage ดีกว่า อ่า แล้วก็ส่วน rune ก็ผมจะใช้ rune เป็นถึกๆหน่อย โอเคไหม อ่า ผมจะใช้ rune เป็นน่าจะใช้ rune ที่ว่า fighter ตีเร็วนะ โอเค รู้เรื่อง
เหลืออีกสิบวินาที
ก็พลังแฝง พลังแฝงใช้ตัวไหนวะเนี่ย ใช้ตัวไหนกันวะ โอเค ตัวนี้แหละ มา เฮ้ย ลืมเปลี่ยน
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
โอ้โห หมูหลาดเลนกลางแน่นอนครับผม
โอ
อ่า ก็จะผมก็แจ้งมาแล้วนะ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อ่าผมได้เล่นเลนไหนนะผม จะเล่นนั่นแหละครับผม แล้วผมขอนะไหนๆก็เอาป่าแล้วผมก็ขอออกอาวุธป่าแล้วกัน
Can you hear me, Azinka? I'm coming for you.
ออกขวาเลยนะ อ่า ผมจะเล่นมูราดค่อนข้างแนวถึกๆหน่อยนะ ชุบ อ่า ไม่ได้เล่นนานไปหน่อยครับผมก็ประมาณนี้นะ มาแล้วครับผม อ่า ดูสเต็ปมูราดผมจะขนาดไหนนะ อึ๊บ อึ๊บ อือ
First blood.
กลับมาก่อนนะกลับมาก่อนไอ้หนุ่ม
Been defeated.
อือหือ โอ้โหไม่ตายอะไม่ตายผมเนี่ยจะตาย <laughs> ไม่ตายนะแต่ผมไม่จะตายเดี๋ยวรอติก่อนนะโหบอกอติมานี่จัดแน่นอน โอ้โหก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครยังไม่มีมูราดนะ ถ้าใครยังไม่มีมูราดผมก็ขอแนะนำนะครับผม The Hunt Shop นะที่เดียวนะครับผมอ่าเติมถูกเติมดีครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ อ่า ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครนะ เข้าไปเติมนะครับผม ก็ขอฝากนะแนะนำด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง GAMEMAN Channel นะ ไม่โดนนะครับผม ulti ไม่มาถ้า ulti มาผมบอกเลยนะยับนะครับผม ผมก็ได้อยู่นะมูราดนะหลังที่ผมไม่ได้เล่นมาถึงจะเป็นสองสามร้อยปีก็เถอะ อืมรอ ulti อย่างเดียวนะ ผมรอ ulti อย่างเดียวนะอ่าเสร็จอย่างเงี้ยเสร็จ
You have defeated an enemy.
อืม
Enemy has been defeated.
มาแล้วครับ ulti จะมาแล้วนะ Deviation Slash นะ ผมบอกเลยครบเครื่องนะอ่า ครบเครื่องนะ ผมบอกเลยมูราดผมนะ ยับครับผม ถึงจะเป็นมูราดใส่ถึกก็เถอะ ยับครับผม ยับครับผมทานทาร่าโอ้โหเพื่อนแย่งรักครับผม มาแล้วครับผมอ่าสกอร์นะหนึ่งศูนย์สองนะเฮ้ยเวเลสนะเวเลสอดว่าวแดกครับผม ว่าวแดกไปแล้วแล้วก็ปาดปาดด้วย Deviation Slash นะครับผมอ่าปาดไล่นะปาดไล่ครับผมไล่ปาดนะคล้ายกันครับผมปาดไล่และไล่ปาดนะ แล้วยังไงจังหวะนี้วิ่งกลับมาหาเพื่อนนะโอ้โหวิ่งแบบ อย่างเดียวก็ผมตัวทำเกมนะอ้าวโหมูลาด เห็นแวบๆนะ ผมเห็นแวบๆว่าคิวเลนมันจะเดี้ยงนะนะ อือหือหนีหนี หนีได้นะ แต่จังหวะนี้ยังไงใช้ ulti เหรอ ulti อย่างนี้ก็เดินโดนนี่ครับผม อือหือ รอดได้ไงวะ อือหือ กดยับนะผมบอกเลยมูราดผม ตีป้อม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  อ้าว ป้อมตีแล้วคราวนี้ไม่ตีป้อมนะป้อมตีโอ้ แล้วยังไงครับผมโอ้โห เกมค่อนข้างจะยืดเยื้อนะโอ้โหต้องบอกเลยนะผม ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมสเต็ปอาจจะดูขัดขัดเคืองๆไปบ้างนะ ชมเข้าใจผมด้วยนะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม อ่า ถึงจะเป็นมูราดเลนกลางนะ ผมบอกเลยมันเป็นความลับของการปรับ patch ใหม่นะผมทำการศึกษามาแล้วครับผม โอ้โห โดนสิครับจังหวะนี้อ่าเรียบร้อยนะ แล้วมูราดมีพื้นที่อย่างนี้จะเหลืออะไรนะผมบอกไว้ก่อน อ่าครับผม อ่าเวเลสเดินคนเดียวเดินคนเดียวไม่เหงาไหมเอ่ย อือหือ ไม่ถึงครับผม วิ่งครับผมวิ่งครับผมวิ่งครับผมก้าวคนละก้าวนะ จังหวะนี้เขาก้าวคนละก้าวกันแล้ว ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน โอ้โหไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว ก็ได้อยู่นะสเต็ปมูลาดผมนะพูดก็พูดเถอะ พูดก็พูดเถอะ ปึ๊บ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 กลับไปก่อนสวยเพื่อน ลาดสวยเพื่อน โอ้โห ต้องเข้าใจนะว่ามูราดเรามันไม่ damage มันค่อยแรงนะเน้นถึกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ มูราดเน้นถึกไปหน่อยครับผม เน้น sup ทีมนะ patch ใหม่เขาปรับมางี้ไง เราเล่นตาม patch ใหม่ไงอ่ามูราดปรับใหม่มา ใครจะไปรู้ แล้วยังไงมาแล้วไล่ไปดิครับ เอาเสร็จจังหวะนี้ เอา ริวิชั่นสแลชไปหนึ่งทีริวิชั่นสแลชไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ แล้วยังไง เสร็จครับผม คีบเข้าพอดี คีบเข้าพอดีแล้วก็ปึ๊บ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  เสร็จครับผมโอ้โห
Your team has destroyed a
นี่มันตัว support ชัดๆนะโอ้โหมูราดนะโอ้โหปาดไล่ครับผมปาดไล่ไล่ปาดเลยนะ ปาดไล่แล้วไล่ปาดนะอ่าก็ถ้าใครยังให้ผมนะทำเอาวีก็แจ้งมาได้นะอ่าผมจะโชว์สเต็ปเต็มๆไปดูเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นแบบ แบบเหมือนสมัยที่ผมเล่นตอนหนุ่มๆนะ โอ้โหปาดแบบเพื่อนนี่ยิ้มเลยอะครับผม คือเป็นตัวเดินเกมนะครับผม ตัวที่แบบทำให้คู่ต่อสู้นี่มีอาการระแวงนะ งงนี่ผมก็งง งง แล้วก็จังหวะนี้ Dimension Slash ไป โอ้โห เจ็บหนัก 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 เจ็บหนักกันหมดเลยครับผม โอ้โห หมดตี้ หมดตี้อีสปอร์ตครับผม โอ้โหเว้ย เป็นไงครับผม double kill นะ มูลาดยังเกิดแล้วเกมนี้ โอ้โห ผมบอกเลยอ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้ เกิดอาการ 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 อือหือกลับมาก่อน แล้วก็ Dimension Slash แบบวืดๆไว้หนึ่งทีแบบไม่โดนอะไรเลยนะ ล็อกป้อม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 ไปก่อนเพื่อน จังหวะนี้ แล้วก็ Dimension Slash ไปหนึ่งทีครับผมโดนไปแล้ว โอ้โห ดุเดือดครับผม โอ้โห มูลาดโคตรโหด มูลาดเลนกลางครับผม แล้วก็ออกของฟ้าป่านะ โอ้โห สูตรผสมผสานนะ จากนักแข่งอีสปอร์ตนะ โอ้โห ผมไปแข่งมานะ แล้วก็ปะ Dimension Slash อีกหนึ่งที แล้วก็ปาดอีกหนึ่งที แล้วยังไง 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 แล้วผมก็กลับมานะ อ่า ผมกลับมาก่อน ป้อมยิงผม โอ้โห สุดยอดครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม แม่หลังจากไม่ได้จับมูลาดมาเป็นร้อยกว่าปีนะ ฝีมือผมก็ยังเหมือนเดิมนะ โอ้ย เหลือจะเชื่อนะครับผม ผมเองก็ยังไม่เชื่อเลย ก็อย่าลืมนะ วิธีการหามูลาดนะครับผมก็ต้อง The Hunt Shop นะ ต้องให้ผมย้ำอีกกี่ทีนะ ก็ต้อง The Hunt Shop ครับผม อ่า เติมถูกเติมดีนะ ไม่มี refund นะครับผมที่สำคัญเติมเร็วด้วยครับผม อ่า ก็อย่าลืมนะ ใครที่เข้าไปเติมนะ ก็ แจ้งด้วยนะครับผมว่าเติมมาจาก อ่า เป็นคุณผู้ชมนะ มาจากช่อง GAMEMAN Channel นะครับผม อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะ มันดูเราจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าเนี่ย เราเล่นแบบไม่ตายเลยนะ ไม่ตายไม่ว่านะ โอ้โห support โคตรเยอะ นั่นไงผมว่าแล้วนะ อันดับหนึ่งนะ โอ้โห แบบ meta มูลาดปรับใหม่นะ ผมบอกเลย ไม่มีที่ยืนนะ เล่นได้ทุกเลน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็นะ นี่ครับเหรียญทอง Assassin นะครับผม ก็อ่าแล้วครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม The Hunt Shop นะ เข้าไปและแจ้งด้วยนะครับว่าเป็นผู้ชมมาจากช่อง GAMEMAN Channel นะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย